ภาวนาก็ดูใจเจ้าของเฝ้าดูจิตตนเองตลอดเรียกว่าภาวนาเราไม่ต้องทำอะไรมากพิจารณามามากพอแล้วแต่สร้างความเข้มแข็งเด่นเดี่ยวให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเฝ้าดูสังเกตดูเฝ้าดูซ่อมเบิงใจเจ้าของโอ้นั้นพอธรรมรัตท่านว่าจะว่าใกล้ก็ใกล้จะว่าไกลก็ไกลแต่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่เราจะว่าใกล้ก็ใกล้จะว่าไกลก็ไกลแต่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลมันอยู่ที่ใจนี่เองพิจารณามาทั่วหมดพิจารณามาทั่วหมดนะอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับไปเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยพิจารณามาทั่วหมดพิจารณาธาตุแยกกายแยกจิตกายไม่เที่ยงกายเป็นทุกข์กายเป็นอนัตตาจิตไม่เที่ยงจิตเป็นทุกข์จิตเป็นอนัตตา การคิดพิจารณานั้นเปรียบเสมือนการคำนวณเมื่อได้ผลแล้วว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของตนไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นธาตุหรือไม่ว่าวัตถุธาตุเรียกว่าทุกอย่างเป็นวัตถุธาตุมันเป็นวัตถุธาตุแต่ว่าวัตถุธาตุเราหลงวัตถุธาตุเมื่อพิจารณาทราบแล้ว อะไรๆก็เป็นวัตถุธาตุไปหมดมีแต่จิตตัวเดียวที่เป็นผู้สมมุติสำคัญเป็นผู้สมมุติสำคัญขึ้นมาว่าเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวเราอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่ามันสำคัญขึ้นมาให้ความหมายว่าดำริว่าสำคัญว่าเข้าใจว่าอุปทานว่ายึดว่าไอ้ตัวจิตเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเหตุนั้นที่ต้องสังเกตจากที่เราพิจารณามาแล้วอะไรอะไรต่างๆไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการแปรผันเปลี่ยนแปลงในท่ามกลาง มีการดับสลายลงไปในที่สุดทั้งสิ่งที่มีชีพและหาชีพไม่ได้ทั้งสิ่งที่มีรูปร่างและสิ่งที่ไม่มีรูปร่างล้วนแล้วแต่เป็นอยู่อย่างนั้นเมื่อทราบแล้วทีนี้พึงเป็นผู้มีสติตื่นรู้มีจิตน้อมไปในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สติตื่นรู้มีจิตน้อมไปในพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ตื่นดีแล้วตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นผู้รู้ดีแล้วตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 พระธรรมขันธ์คำสอนขององค์พระบรมศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อลงมาในประโยคเดียวเหมือนกับรอยเท้าของสัตว์ในป่า รอยเท้าของสัตว์ในป่าทุกรอยจะเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ตามรอยเท้าของสัตว์ประเภทนั้นๆตกเป็นเมืองขึ้นของรอยเท้าช้าง รอยเท้าช้างในข้อหมดมันใหญ่กว่าเขาอ่ะสัตว์อื่นนี่เล็กกว่ามันรอยเท้าช้าง สัตว์ทุกประเภทในป่ารอยเท้าของสัตว์ประเภทนั้นตกเป็นเมืองขึ้นของรอยเท้าช้าง 84,000 พระธรรมขันธ์หรือ 84,000 ข้อที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทานไว้แล้วเทศนาไว้แล้วย่อลงมาในประโยคเดียวอัปปมาทธรรมความไม่ประมาทโดยส่วนเดียวนั่นนะคือทั้งหมดของ 84,000 พระธรรมขันธ์ประมาทในจิตตอนจิตของเราประมาทเผลอสติขาดสติไม่มีสติไม่มีความระลึกรู้ไม่ตื่นรู้พร้อมมันจะทำให้เกิดภพชาติขึ้น ทุกครั้งที่มันขาดสติมันจะสมมุติอะไรขึ้นมามากมายแต่ขณะที่มีสติปรากฏขึ้นสิ่งที่มันสมมุติขึ้นมามากมายนั้นมันกลับดับพังทลายลงไปก็เห็นได้ชัดว่า สตินั่นนะเป็นสิ่งที่เราสมควรยึดถือเป็นที่พึ่งของใจเราทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาวะรู้ของจิตเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติจิตเป็นสภาพรู้จิตเป็นสภาพรู้เจตสิกเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาสัญญาสังขาร ขันธ์ทั้งสามขันธ์ที่อยู่ตรงกลางเวทนาสัญญาสังขาร เวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความคิดปรุงแต่งทั้งสามขันธ์เนี่ย ที่มีอยู่ในขันธ์ทั้งห้ามันคือเจตสิกเรียกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกและอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาสัญญาความจำเรื่องราวต่างๆจำบุคคลจำวัตถุสิ่งของจำชื่ออะไรต่างๆได้สังขารปรุงแต่งว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ก็เกิดความยินดียินร้ายขึ้นมาทั้งสามขันธ์นี้เรียกว่าเจตสิกส่วนรูปก็เป็นที่ตั้งอยู่นี่เวทจิตส่วนรูปเป็นที่ตั้งอยู่วิญญาณเป็นสภาพรู้นี่ทั้งสามขันธ์เป็นเจตสิกที่เรียกว่าจิตเป็นสภาพรู้ เจตสิกเป็นภาวะทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ก็เวทนานั่นแหละการจดจำรับรู้ความคิดเป็นเจตสิกรูปร่างกายเป็นสภาพแปรผัน นิพพานหลุดพ้นแสดงว่าที่ตัวจิตนี่มันก็ไม่ใช่เราเป็นเครื่องมือของการรู้เจตสิกเป็นภาวะที่มีการเกิดขึ้นและดับไปรูปเป็นสภาพแห่งความแก่ความเจ็บความตายละสามสิ่งนี้ได้นิพพานหลุดพ้นที่เรียกว่าจิตเจตสิกรูปนิพพานในความเป็นปรมัตถธรรมทั้งหมดทั้งมวลมันไม่อยู่ในตำรา 84,000 พระธรรมขันธ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันอยู่ที่กายและจิตนี่ตู้พระไตรปิฎกทั้งตู้มันอยู่ที่กายของเรามันอยู่ที่จิตของเราเนี่ย 84,000 ข้อมันอยู่ที่ร่างกายและจิตใจนี่หมดถ้าร่างกายและจิตใจนี่แหละคือตู้พระไตรปิฎกทั้งตู้อันนั้นเป็นตัวหนังสือ แต่ธรรมหรือสภาพธรรมมีอยู่ในกายกับใจของเราอย่างที่บอกว่าศึกษามาทั่วทั่วหมดแล้วทั้งภายนอกและภายในทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับไป เนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงทำไปทุกอย่างจะเป็นรูปร่างกายทั้งเขาทั้งเราสัตว์บุคคลวัตถุสิ่งของทั้งสภาพจิตใจของใครของเรามีความแปรผันเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกตลอดเวลา เมื่อทราบอย่างนี้แล้วเอาหยุดที่นี่นะหยุดสติในการระลึกรู้มีสติตื่นรู้มีจิตน้อมไปในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือน้อมไปในคำสอนของพระองค์ท่านคำว่าน้อมไปในที่นี้ไม่ใช่การส่งออกแต่เป็นการสังเกตเห็นสังเกตเห็นการเกิดดับของจิตสังเกตเห็นการเกิดดับของร่างกายจากความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นนี่นะบอกผู้สังเกตนั่นคือจิตเป็นพุทธะพุทธะแห่งจิตสิ่งที่ปรากฏขึ้นเป็นสังขารทั้งฝ่ายรูปสังขารทั้งฝ่ายที่เป็นนามสังขารเนี่ยเมื่อเรามีสติเรียกว่าพุทธภาวะจิตอันเป็นพุทธะเนี่ยภาวะพุทธะแห่งจิตซึ่งมีอยู่แล้วในทุกดวงจิตดวงใจของคนอย่างเรา มีอยู่แล้วทุกดวงจิตไม่ว่าจะเป็นจิตของสัตว์ประเภทใดคนใดวิญญาณดวงไหนจิตอันเป็นพุทธะมีอยู่แล้วแต่เขาเหล่านั้นยังไม่สามารถจะค้นพบได้เนื่องจากสติปัญญาของเขาอ่อนด้อยอินทรีย์ของเขายังไม่แก่กล้ายังไม่ในฐานะที่จะก้าวเข้าถึงความรู้ความเห็นอันแท้จริงที่องค์พระพุทธเจ้าทรงประทานเอาไว้อันนี้สังเกต การสังเกตเห็นการเกิดดับของกายและจิตกายไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงการสังเกตนี้เรียกว่าเราได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นธรรมะภายในจิตของเราก็คือภาวะตื่นรู้นั่นแหละแต่แล้วองค์พระพุทธเจ้าในภาวะตื่นรู้จะเทศนาสั่งสอนเราเรียกว่าจิตค้นพบความเป็นพุทธะหรือเรียกว่าเข้าถึงความรู้ของจิตเนี่ยคำว่าความรู้นี่เรียกว่าความฉลาดเรียกว่าเข้าถึงผู้รู้หรือพูดง่ายๆว่าเมื่อค้นพบจิตนั้นแล้วก็ใช้จิตที่ค้นพบนั้นรักษาจิตอีกทีหนึ่งท่านว่างั้นนะเมื่อค้นพบจิตที่เป็นสภาพตื่นรู้นั้นแล้วก็ใช้จิตที่มีสภาพตื่นรู้นั้นรักษาจิตอีกทีหนึ่งเนี่ยทั้งรักษาทั้งดับ มันจะเกิดขึ้นอย่างไรนะก็เกิดขึ้นจากการเฝ้าดูสังเกตดูนั้นจะมีจึงสมควรที่จะเป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อสติสัพปติสัมปติสิทธิยาสติจำเป็นต้องปรารถนาในสถานที่ทั้งปวงจำเป็นมาก พระอรหันต์ก็ไม่ใช่ใครอื่น คือบุคคลที่สามารถดำรงสติได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกอริยบทในทุกอริยบทฟังธรรมะทุกอริยบทหรือพูดจะเรียกว่าทุกขณะของจิตสตินี้ไม่พองไม่ขึ้นไม่ลงเสมอภาคเดี๋ยวเรียกว่าเสมอตัวเดี๋ยวพูดอย่างหนึ่งว่ามีสติมากเพียงพอสำหรับการสัมผัสรับรู้มีสติได้อย่างมากเพียงพอสำหรับการสัมผัสรับรู้นี่คือเรียกว่าธรรมชาติ แล้วทุกอย่างมันจะแสดงให้เห็นร่างกายก็จะแสดงกิริยาอาการของสังขารต่างๆตั้งแต่ความเจ็บความไข้ความสบายความไม่สบายหรือความเฉยหรือการสัมผัสถูกต้องทุกรูปแบบอีกทั้งจิตก็จะแสดงตัวออกมาทั้งเรื่องอดีตที่ดีอดีตที่เลวร้ายอนาคตที่ดีอนาคตที่เลวร้ายหรือปัจจุบันที่ดีที่เลวร้ายในเรื่องของจิตหรือความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นจะแสดงอาการตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือตามธรรมชาติแห่งจิตหรือตามหน้าที่ของจิตคุณสมบัติของจิตจะเรียกว่าการที่เราศึกษาเนื้อหาสาระแล้วคราวนี้เฝ้าดูนี่มันแสดงอาการอะไรขึ้นมาแสดงกิริยาอะไรขึ้นมาทราบปั๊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 บอ๋อนี่กายมันเป็นของมันอย่างนี้เองจิตมันเป็นของมันอย่างนี้เองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวรู้สึกสบายเดี๋ยวรู้สึกไม่สบายกายนี่ก็เป็นเหมือนกันอ๋อนี่ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนั้นมีหน้าการน้ององค์พระพุทธเจ้าจะไม่ยึดถือว่าเป็นจิตใจของเราเป็นร่างกายของเราพระองค์สอนให้ปล่อยวางเนี่ยที่เรียกว่าเห็นตามความจริงเห็นร่างกายตามจริงเรียกว่าเห็นธรรมเห็นจิตตามจริงเรียกว่าเห็นธรรมเป็นผู้เห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมก็คือดวงสติปัญญาที่ฝึกฝนมานั่นนะเห็นความจริงของร่างกายว่าธรรมดาร่างกายเรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดามีความพลัดพรากเป็นธรรมดาเห็นตามจริงของจิตธรรมชาติของจิตก็เป็นธรรมดาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายประกอบด้วยการดีการร้ายความคิดดีคิดร้ายบางคราวก็รู้สึกสบายอกสบายใจเป็นอย่างดีบางขณะก็ขุ่นมัวเศร้าหมองขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลาแล้วแต่จะเกิดขึ้นตอนไหนจะเรียกว่ารวมลงมาในสัพเพสังขาราอนิจจาทั้งเรื่องร่างกายหรือเรื่องจิตใจรวมเรียกว่าสัพเพสังขาราอนิจสัพเพแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสิ่งที่มีชีพและหาชีพไม่ได้ทั้งสิ่งที่มีรูปร่างและหารูปร่างไม่ได้เนี่ยทั้งสิ่งที่มีชีวิตไม่มีตกอยู่ในประเภทเดียวกันได้หมดสัพเพสังขาราอนิจจานั่นจะสัพเพธัมมาอนัตตาติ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 ตกไปเมืองขึ้นของนิจังทุกขังอนัตตาไปหมดทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยพอลงสัพเพธัมมาอนัตตาติเสร็จแล้วเนี่ยอนัตตาปรากฏขึ้นแล้วในกายในจิตเนี่ยอัตตาอันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์มันก็ดับลงจะเอาอะไรมาทุกข์ได้อีกนะนี่อนัตตาสุญญตาที่เรียกโดยย่อว่าทุกสั่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมารวมในคำเดียวนะสัพเพธัมมาอนัตตาติสัพเพธัมมานารังอภินิเวสยะธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นนี่สัพเพธัมมาอนัตตาไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นไม่สมควรสำคัญมั่นหมายขึ้นมาว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเราคือไม่สำคัญ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มีวิถีมีหน้าที่มีความเป็นไปของเขาอย่างนั้นอย่างว่าการที่สังเกตดูขณะมีการสัมผัสรับรู้หรือมีความรู้สึกว่าเป็นใดขึ้นมาให้จำไว้ว่านั่นคือจิตมันจะคิดถึงลูกถึงเต้าสามีภรรยาสมบัติพัฒฐานเข้าของเงินทองหมู่เพื่อนพูดง่ายว่ามันจะคิดอะไรขึ้นมาให้รู้ทันทีให้รู้ทันทีว่านั่นคือจิตทำงานร่างกายมันจะสบายไม่สบายธรรมชาติของมันไปแล้วก็ตายแล้วอันนี้ว่าให้เฝ้าดูจิตเฝ้าดูเรื่องอะไรอย่ายึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็นเราให้มันเป็นเพียงแต่จิตธรรมดาที่ทำหน้าที่รู้เป็นคิดเป็นจดจำได้ของมัน ให้มันเป็นเพียงแค่นั้นเพราะธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้นแต่อย่าสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราทุกขณะที่เราดำรงชีวิตอยู่หรือมีชีวิตอยู่นี้นะมันจะมีความรู้สึกมีความจดจำรับรู้มีความรู้สึกสบายไม่สบายบ้างมีความคิดอะไรต่างๆเต็มไปหมดนั่นคือธรรมชาติของชีวิตมันจะไหลไปสู่กระแสของปฏิจจสมุปบาทที่ตกอยู่ใต้กฎอิทัปปัจจยตาตามเหตุตามปัจจัยของมันแต่สติปัญญาที่เป็นผู้รู้เท่าทันเสียแล้วไม่ยึดถือมันเป็นเพียงแค่จิตเป็นเพียงแค่จิตเป็นเพียงแค่ร่างกายทำหน้าที่ของมันไปตามวาระไปตามหน้าที่ไปตามธรรมชาติของมันจะถือสาระสำคัญว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์บุคคลไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้าจะไปหลงยึดถือเสียแล้วเนี่ยธรรมชาติของจิตตานี้มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเราจะไปยึดถืออะไรชอบความสุขความสบายต่างๆมันจะไม่ถาวรเมื่อมันเสื่อมสลายพังทลายลงไปหรือดับหายไปจิตใจก็เศร้าโศกเสียดายเนี่ยนะมันไม่มีอะไรมากสำหรับคนคนหนึ่งมีแต่เรื่องดีเรื่องเสียเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องชื่นชมเรื่องตำหนิเรียกว่านักปราชญ์ทั้งหลายไม่สรรเสริญแต่ว่าธัมโมรักติธรรมจาริผู้ปฏิบัติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมโดยแท้จึงมีความจำเป็นต้องประพฤติธรรมเมื่อเรามาประพฤติธรรมสั่งสอนจิตใจตัวเองให้มีความรู้เท่าทันความรู้แก่ใจแล้วทีนี้จิตใจมันก็จะไม่หลงยินดีหรือไม่หลงชื่นชมในสิ่งที่ดีและก็จะไม่หลงตำหนิในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าดีก็ไม่หลงไม่หลงเพลิดเพลินชื่นชมชั่วก็ไม่หลงตำหนิติเตียนด่าทอเขาแต่ว่าการหลงไปเพลิดเพลินชื่นชมยินดีนั้นไม่ใช่วิสัยของนักผู้เป็นนักปราชญ์เสียแท้แล้วดียินดีก็ไม่ไปยินร้ายก็ไม่ไป ชื่นชมยินดีตำหนิติเตียนก็ไม่เอาอย่าว่าอะตัมมยตาอะตัมมยตา ทำพระไตรปิฎกเพชรเม็ดสุดท้ายของพระไตรปิฎกเรียกว่าอะตัมมยตาจะเรียกว่าตถตาอวิตตาอนัญญตาธรรมทิตาธรรมทิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตาอะตัมมยตาสุญญตา จะเรียกว่านิโรธก็ได้เรียกว่าวิมุตติก็ได้อย่างนี้เป็นไวยพจน์ของพระนิพพานไปหมดอตัมมยตาไม่บวกไม่ลบ บวกก็ไม่บวกลบก็ไม่ลบไม่ผิดไม่ถูกเพราะผิดถูกเป็นเรื่องสมมติ จิตที่เป็นผู้สมมติขึ้นมาให้ค่าให้ความหมายขึ้นมาเมื่อเราศึกษาพิจารณาเจอแล้วเนี่ยจิตก็ไม่ยินดีไม่ยินดีไม่ชื่นชมยินดีและก็ไม่ตำหนิติเตียนเพราะเข้าใจว่าจะสมมติขึ้นมาทำไมกันแล้วมันไม่มีอะไรมันเป็นเพียงแค่วัตถุธาตุเท่านั้นอย่างจิตนั้นปล่อยวางได้จะเรียกว่าอัตตถตาเป็นเช่นนั้นอวิจตาเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นอนัญญตาไม่เป็นอย่างอื่นเป็นการเกิดขึ้นในดับของธาตุตามหน้าที่ของอิทัปปัจจยตามีหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับลงไปมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดดับเกิดดับแปรผันเปลี่ยนแปลงนะอตัมมยตาไม่บวกไม่ลบธรรมะจิตตาเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่แล้วในโลกธรรมะจิตตาธรรมะนิยามตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ใจจะกล่าวถึงก็มีอยู่แล้วไม่กล่าวถึงก็มีแล้วองค์พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นตรัสรู้สอนโลกก็สอนเรื่องนี้ธรรมชาติอะไรแม้แต่องค์พระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นมาเลยการเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงและดับไปนี้ก็เป็นของมีประจำอยู่โลก อนัตตาสุญญตาไม่มีใครสักคนแสดงว่าตัวเราของเราค่าราคาถูกผิดดีชั่วสุขทุกข์พอใจไม่พอใจผ่องใสเศร้าหมองทุกอย่างที่เป็นโลกทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เป็นคู่ ทุกอย่างที่มีคู่ดีกับชั่วสุขกับทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองถูกกับผิดเนี่ยนี่เป็นต้นเป็นเรื่องสมมุติทั้งเพที่จิตเป็นผู้ให้ความหมายขึ้นมาหมายว่าดำริว่าเข้าใจว่าตอนที่มันจะหลงความหมายพวกนี้และให้ค่าให้ราคามันก็หลงตัวเองก่อนนี่จึงเรียกว่าดูจิตดูใจตัวเองว่ามันจะไปยึดอะไร เอาสิ่งที่มันคิดขึ้นมาเหมือนเดิมมาเหมือนคนทั่วไปแต่สติปัญญามีความรู้พร้อมว่านั่นคือจิตทำงานมันไม่ใช่เราอ๋อจิตมันทำงานก็หมายมันคือคิดบ้างแหละมีคุณสมบัติในการรับรู้คิดปรุงแต่งก็มันเป็นจิตเป็นจิตพูดง่ายๆว่าไม่ว่ามันจะปรากฏอะไรขึ้นในทุกขณะไม่ยึดถือว่าเป็นเรามันจะรู้สึกอะไรก็ตามเป็นแค่จิตเป็นแค่ร่างกายจนกว่ามันจะตายไปไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเท่านั้นมันก็เป็นสักแต่ว่าจิตเป็นสักแต่ว่าร่างกายก็เป็นสักแต่ว่าคิดไปเดี๋ยวก่อนบายยะทำตามเธอสักแต่เห็นทำหูของเธอสักแต่ได้ยินทำจมูกสักแต่ได้กลิ่นทำลิ้นสักแต่รับรสทำกายของเธอสักแต่สัมผัสผ่านผิวหนังจิตก็ไม่ไปเกิดในโลกทั้งสองโลกสุคติความพอใจไม่ไป ทุกขติความไม่พอใจนั้นก็ไม่ไปโลกสุคติโลกทุกขติไม่ไปก็สามแดนโลกธาตุนี่ไม่ได้ เวียนไปเวียนมาเวียนมาเวียนไปเกิดตายตายเกิดเกิดตายตายเกิด เมื่อไม่ไปก็ไม่ต้องเกิดเมื่อไม่ต้องเกิดก็ไม่ต้องมีอะไรตายเมื่อไม่ตายก็ไม่เกิดความเศร้าโศกก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นอโศกังความเศร้าโศกไม่มีวิริชังตู้อีความเร่าร้อนเผาผลาญจิตใจไม่มีเขมังจิตเกษม พอไป